โจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้นปี หกเจ็ด ข้อ 30 นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเจนเนี่ยเรียนวิชาคณิตศาสตร์น่ารู้ที่มีการสอบอยู่ ห้า ครั้ง แต่ละครั้งมีคะแนนเก็บเนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับ โดยมีคะแนนเต็มแต่ละครั้งเป็น ยี่สิบ คะแนน ยี่สิบ คะแนนต่อครั้งนะ ก็เก็บทั้งหมด ห้า ครั้งจะมีคะแนนเต็มก็ ร้อย คะแนนนะครับ ในการตัดเกรด สี่ ของวิชานี้ จะต้องได้คะแนนรวมในการสอบทั้ง ห้า ครั้งอย่างน้อย แปดสิบ คะแนน อืมก็ต้อง แปดสิบ คะแนนขึ้นน่ะถูกแล้วนะครับ ถึงจะได้เกรดสี่เนาะ ทีนี้ถ้าเจนได้เกรดสี่ด้วยวิชานี้นะ แต่ครูเขาไม่ยอมบอกคะแนนรวมนะ แกล้งให้ข้อมูลแค่บอกว่าอะไรบ้างครับน้องลองดูนะ ครูบอกว่าคะแนนสอบครั้งที่หนึ่งเนี่ยน้อยกว่าคะแนนสอบครั้งที่สามอยู่สามคะแนนนะ อ่ะนี่ข้อมูลแรกนะครับ ข้อมูลที่สองนะครับ คะแนนสอบครั้งที่สอง มากกว่าคะแนนสอบครั้งที่สี่อยู่ห้าคะแนน แล้วก็ ให้ข้อมูลมาอีกอันก็คือบอกว่าคะแนนสอบครั้งที่ห้าเนี่ยมากกว่าคะแนนสอบครั้งที่หนึ่งอยู่หกคะแนนเนาะ อืมโจทย์เขาให้ทำอะไรเนี่ย โจทย์เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าคะแนนรวมของการสอบทั้งห้าครั้งของเจนเนี่ยเป็นไปได้กี่แบบนะครับ อืมเดี๋ยวเราต้องลองดูว่ามันจะมีกี่กี่รูปแบบนะที่เจนจะได้เกรดสี่นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ลองเขียนเป็นตารางคะแนนเก็บแล้วกันนะเขาเก็บอยู่ห้าครั้งใช่ปะ อ่าลองดูนะครับ ลองดูก็ เดี๋ยวเขียนตารางขึ้นมาการสอบมีอยู่ห้าครั้งปะหนึ่ง สองสาม สี่ห้านะครับอ่ะสอบอยู่ห้าครั้งเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ตีตารางไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราจะลองดูว่าการสอบแต่ละครั้งเนี่ยคะแนนที่เป็นไปได้ควรจะเป็นเท่าไหร่นะ ข้อความแรกเขาบอกว่าอะไรนะ ข้อมูลแรกเขาบอกว่าคะแนนสอบครั้งที่หนึ่ง น้อยกว่าคะแนนสอบครั้งที่สามอยู่สามคะแนน แสดงว่าถ้าพี่ให้คะแนนสอบครั้งที่หนึ่งเป็น x คะแนนสอบครั้งที่สามก็ต้องเป็น x บวกสามนะครับ เพราะว่าครั้งแรกมันน้อยกว่าครั้งที่สามอยู่สามคะแนนเนาะ อ่ะแล้วก็ไงต่อครับ คะแนนสอบครั้งที่สองอ่ะคะแนนสอบครั้งที่สอง ครั้งที่สองมากกว่าครั้งที่สี่อยู่ห้าคะแนน ครั้งที่สองครั้งที่สองพี่ให้เป็น y ดีไหม y ครั้งที่สองมากกว่าครั้งที่สี่ห้าคะแนนงั้นให้ครั้งที่สองเนี่ยเป็น y บวกห้าแล้วกันนะครับ ครั้งที่สี่ก็จะเป็น y อ่ะแบบนี้ ส่วนครั้งที่ห้าเนี่ยมากกว่าครั้งที่หนึ่งอยู่หกคะแนน ครั้งที่ห้ามากกว่าครั้งที่หนึ่งอยู่หกคะแนนน้องก็เขียนเป็น x บวกหกนะ อ่ะตอนนี้ก็จะได้ตัวแปรออกมาคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้การรวมคะแนนทำยังไงถึงจะได้เกรดสี่นะ ก็รวมกันแล้วจะต้องเป็นไงครับค่าของเขาจะต้อง มีค่ามากกว่าแปดสิบมากกว่าแปดเอ่อเขาเรียกว่าไงมากกว่าเท่ากับนะครับเพราะว่าเป็นแปดสิบก็ได้เนาะ ก็เขียนไปเลยว่า แปดสิบแล้วกันนะ ตรงนี้คะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งห้าครั้งเนี่ย x บวกเลยบวก y บวกห้าบวกอะไรครับ x บวกสามบวก y บวก x บวกหกเนี่ยอ่ะ คะแนนห้าครั้งคะแนนห้าครั้งรวมกันจะต้องได้มากกว่าแปดสิบคะแนนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่น้องได้นะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองจัดรูปกันดูสักเล็กน้อยนะลองดูว่าจัดรูปแล้วจะเป็นยังไงนะก็ตัวนี้แปดสิบนะครับแปดสิบไงครับ x บวก x บวก x ได้เป็น สาม เอ็กซ์ นะ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ ยังไงต่อล่ะทีนี้ สาม เอ็กซ์ แล้วก็เป็นไงครับ ตัวเลขรวมกันเท่าไหร่ห้าบวกสามบวกหกเป็น สิบสี่นะครับตัว y รวมกันได้เป็น สอง วาย สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย บวก สิบสี่ ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ย้ายข้างสิบสี่ไปลบกับแปดสิบแล้วกันได้เป็นเท่าไหร่หกสิบหกนะครับหกสิบหกแสดงว่า สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย จะต้อง มากกว่าหรือเท่ากับหกสิบหกนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็ได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ลองเช็คดูหน่อยว่า เอ๊ะค่า y พี่ลองดูค่า y หน่อยค่า y เป็นไง ค่า y ค่า y ค่า y ถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ย y จะเป็นได้ max สุดเท่าไหร่ครับสูงสุดของค่า y ก็คือ สิบห้าเนาะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ ถ้าน้องบอก y เป็นสิบหกเป็นไงสิบหกบวกห้ามันจะเกินแล้วมันจะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะแสดงว่าค่า y ที่เป็นไปได้ก็คือ เริ่มได้ตั้งแต่สิบห้านะครับ สิบห้าถอยลงมานะสิบห้า สิบสี่อะไรเงี้ยจุดๆๆไปเรื่อยๆนะ อาจจะได้ศูนย์คะแนนก็ได้นะครับสิบห้า สิบสี่ สิบสามอะไรเงี้ย พี่เขียนไว้คร่าวๆนะครับ ต่อไปลองไปดูตัว x บ้างนะตัว x เป็นไงล่ะตัว x ตัว x เป็นไงครับ ตัว x ของเรามากสุดได้ก็คือสิบสี่คะแนนเนาะเพราะว่า สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบพอดีเลยก็คือ เต็มแม็กซ์แล้วนะครับคะแนนที่ได้มากสุดตัว x ที่เป็นไปได้ก็คือ สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสาม แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงศูนย์นะครับ แบบนี้ นี่นะครับเป็นไปได้นะครับนี่คือตัวเลขที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ ยังไงต่อดีอ่ะตอนนี้ข้อมูลที่เรารู้มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องลอง คิดดูว่า x กับ y เนี่ย เราจะใช้อะไรได้บ้างครับเพราะเขาถามว่า เขาจะสอบได้กี่รูปแบบที่ทำให้เขาได้เกรดสี่เนาะ ดังนั้นเราก็ลองดูว่า สิ่งที่เราจะใช้ได้ตอนนี้คืออะไรนะครับก็ สมมุติดูแล้วกันนะน้องลองดูว่าถ้าน้องให้ x สมมุตินะครับ x เป็นสิบสี่แล้วกันอ่ะลองเริ่มที่ x เป็นสิบสี่นะ ถ้า x เป็นสิบสี่เกิดอะไรขึ้น ถ้า x เป็นสิบสี่ น้องก็ลองเอาสิบสี่ลองแทนไปใน อ่าสมการตัวนี้นะครับที่น้องหามาได้นะตรงนี้นะ ก็ ลองเขียนดูว่าหก หกต้องเป็นไงน้อยกว่าเท่ากับ สาม x บวก สอง y y คืออ้าวเดี๋ยวดิ x ของเราเป็นสิบสี่เนาะก็แทนสิบสี่ไปก่อนนะครับ สามคูณสิบสี่บวก สอง y นะ ตัวนี้ก็หก หกน้อยกว่าเท่ากับอะไรเนี่ย อ่าสี่สองนะครับบวก สอง y นะน้องก็ย้ายสี่สองไปลบก็ได้ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่มีค่า น้อยกว่าเท่ากับอะไรครับ สอง y y ก็ต้องมีค่ามากกว่าเท่าไหร่เนี่ยสิบสองนะครับมากกว่าเท่ากับสิบสองแสดงว่า y เป็นได้ตั้งแต่สิบสองต้นไปนะครับถ้ากรณีที่เราใช้ x เป็นสิบสี่เนาะ ก็ค่า y ของเรา ไม่เกินเท่าไหร่ครับไม่เกินสิบห้านะครับก็เขียนกำกับไว้ตรงนี้นะครับ หมายความว่าอะไรตอนนี้น้องจะได้ว่าถ้าน้องใช้ค่า x เป็น สิบสี่นะครับถ้าน้องใช้ x เป็นสิบสี่ พี่เขียนแบบนี้นะ x เป็นสิบสี่ y ที่น้องใช้ได้ก็ใช้ได้ตั้งแต่เลข สิบสอง เลขอะไรครับเลข สิบสามนะครับ สิบสี่ สิบห้าเนาะ y ก็ใช้ได้ทั้งหมดสี่ตัวนะที่เป็นไปได้นะครับ แบบนี้นะ ได้สี่ตัวแล้วก็เราลองแทนค่าดูว่าการที่เราได้ x กับ y มาเนี่ยใช้เป็นสิบสี่คู่สิบสอง สิบสี่คู่สิบสาม สิบสี่คู่สิบสี่ สิบสี่คู่สิบห้าเนี่ยน้องลองดูว่าคะแนนรวมจะเป็นแปดสิบคะแนนอัพหรือเปล่านะครับอลองดูนะครับ ถ้าเป็นแปดสิบคะแนนอัพหมายความว่าอะไรครับเราก็นับเป็นกรณีที่ทำให้เขาได้เกรดสี่นั่นเองนะครับ อ่าลองดูนะ ที่แล้วเราจะแทนในตรงไหนอ่ะก็นี่ไงตารางของเรานี่ไงเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่เลยนะลองแทนตรงนี้แล้วก็บวกกันดูลองบวกดูว่ามันได้แปดสิบอัพหรือเปล่านะอ่ะลองดูถ้าเป็นสิบสี่เกิดอะไรขึ้นครับ x เป็นสิบสี่ x เป็นสิบสี่ก็เหมือนกับว่าคะแนนสอบครั้งแรกได้สิบสี่คะแนนนะ คะแนนสอบครั้งที่สองก็คือ y บวกห้าเนาะ y เป็นสิบสองก็คือสิบเจ็ดนะครับแล้วก็บวกอะไรครับ ครั้งที่สี่เอ้ยครั้งที่สามก่อนครั้งที่สามเป็น x บวกสามเนาะ x คือสิบสี่บวกสามก็คือสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ย y ก็คือ สิบสองนะครับแล้วก็ครั้งที่ห้าก็คืออะไรครับ ครั้งที่ห้าคือ x บวกหก x บวกหก x เป็น สิบสี่นะครับ x บวกหกก็คือยี่สิบคะแนนนั่นเองอ่ะลองรวมกันดูนะคะแนนตรงนี้ได้เป็น แปดสิบนะครับอ่ะนี่ก็คือได้เกรดสี่แบบที่หนึ่งนะครับ ได้แปดสิบเป๊ะเลยนะ ทีนี้ลองดูว่าเกรดสี่แบบที่สองนี่เรียกว่าเกรดสี่จริงป่ะลองบวกดูครับสิบสี่บวกเลยครับ พอเขาสนใจอะไรข้อนี้น้องดูนะครับ เขาสนใจคะแนนรวมนะครับน้องก็ต้องลองดูว่าคะแนนรวมที่เขาได้เนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ได้บ้างนะ แบบแรกคือได้แปดสิบคะแนนเนาะแบบที่สองก็ลองดูว่าถ้า x เป็นสิบสี่ y เป็นสิบสามได้อะไรนะครับก็ลองแทนค่าเข้าไปในตารางตรงนี้นะครับ ก็ได้สิบสี่บวก สิบแปดบวกแล้วครับครั้งที่สามก็จะได้ สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดคะแนนครั้งที่สี่ก็เป็น สิบสามคะแนนแล้วก็ครั้งที่ห้าก็จะได้ยี่สิบคะแนนนะครับ ก็ รวมกันได้แปดสิบสองคะแนนนี่คือคะแนนรวมรูปแบบที่สองนะได้เกรดสี่เนาะ ต่อไปลองดูว่าคะแนนรวมรูปแบบที่สามเป็นไงครับ x เป็นสิบสี่ y เป็นสิบสี่นะครับ น้องก็จะได้คะแนนครั้งที่หนึ่งเป็นสิบสี่ครั้งที่สองเป็นสิบเก้าครั้งที่สามเป็น สิบเจ็ดนะครับครั้งที่สี่เป็น สิบสี่ครั้งที่ห้าเป็นยี่สิบ ก็รวมกันได้ออกมาเป็น แปดสิบสี่คะแนนนะครับตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะอาจจะรวมกันแล้วได้คะแนนแปดสิบเป๊ะได้แปดสิบสองหรือแปดสิบสี่ก็ได้นะหรือว่าไงครับถ้า x เป็นสิบสี่ y เป็นสิบห้าได้เลยครับ ก็เป็นสิบสี่บวกยี่สิบบวก สิบเจ็ดอ่ะบวกอะไรครับบวก สิบห้าบวกยี่สิบนะบวกกันแล้วได้เป็น แปดสิบหกนะครับนี่ก็คือผลรวมคะแนนสี่รูปแบบนะครับ ตอนนี้เราได้ในลักษณะที่มันแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ x ต่อ x ที่ใช้ได้นะครับ x อาจจะลองใช้เป็นสิบสามเนาะอ่ะลองใช้ x เป็นสิบสามดู ลองดูนะครับเดี๋ยว ที่แบ่งเส้นตรงนี้นะตรงนี้ปึ๊บ ถ้าน้องบอกว่าอ่ะ x ใช้เป็นสิบสามได้ไหมพี่อ่ะสิบสามนะ เพราะ x ต้องรันนะครับสิบสี่ สิบสามถอยไปเรื่อยๆเนาะ ถ้า x เป็นสิบสามเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดูนะ x เป็นสิบสาม ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ x เป็นสิบสามน้องก็ค่า x ของน้องเนี่ยแทนเข้าไปในสมการตัวนี้นะครับก็ได้อะไรออกมาครับ หกสิบหก น้อยกว่าเท่ากับอะไรครับ สามคูณสิบสามแล้วก็บวก สองวาย เนาะ อ่ะตรงนี้ก็ได้เป็นสามสิบเก้าบวก สอง วาย หกสิบหกนะครับตรงนี้ย้ายสามสิบเก้าไปลบนะครับได้เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก็ สอง วาย นะครับย้ายไปหารก็ได้เท่าไหร่ครับ สิบสามจุดห้านะครับ แล้วก็จะลืมเขียนกำกับไว้ว่า y ที่เราใช้ได้คือใช้ได้ถึงเท่าไหร่ครับ ใช้ได้ถึง สิบห้าเนาะ ซึ่ง สิบสามจุดห้า เนี่ย สิบสามจุดห้า ไม่ได้เราต้องใช้เป็นจำนวนเต็มดังนั้น เราก็จะปรับให้มันเป็น สิบสาม คะแนนนะครับดังนั้นพี่ปรับนะครับปรับให้เป็น สิบสาม เพราะโจทย์เขาบอกว่าคะแนนเก็บทุกครั้งเนี่ยได้เป็นจำนวนเต็มเนาะ แบบนี้นะครับ ก็ ลองดูว่าถ้าเราใช้ x เป็น สิบสาม y ใช้อะไรได้บ้างครับ x เป็น สิบสาม y ที่ใช้ได้ก็จะเป็น สิบสาม สิบสี่ใช่ไหมอ่าสิบสี่ สิบสามสิบสี่แล้วก็สิบสามสิบห้าเนาะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่า y ต้องมากกว่าเลยนะมากกว่าเท่ากับ สิบสามจุดห้า แสดงว่าตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น สิบสี่นะครับ โทษทีนะโทษทีอ่ะตัวนี้ต้องใช้สิบสี่นะครับ เพราะว่าถ้า สิบสามจุดห้า ไม่ได้เราก็ต้องปรับเป็น สิบสี่ นั่นคือคะแนนเก็บที่ใช้ได้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะได้สองแบบนะสองแบบก็ ลองดูนะลองแทนค่ากันดูถ้า x เป็น สิบสาม y เป็น สิบสี่ เนี่ยน้องลองดูว่า คะแนนสอบห้าครั้งผลรวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับอลองดูกรณีที่ x เป็น สิบสาม นะครับ ก็แทนลงไปในตารางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ออกมาเป็น ครั้งแรกได้สิบสามนะครับครั้งที่สองได้ สิบเก้า ครั้งที่สามได้ สิบหก ครั้งที่สี่ได้สิบสี่ครั้งที่ห้าได้สิบเก้านะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ขอขยับนิดนึงขอขยับนิดนึง ปึ๊บแบบนี้นะครับก็ พอน้องลองรวมเลขดูว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับได้เป็น แปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ดคะแนนก็ แตกต่างไหม แตกต่างนะครับได้เกรดสี่แบบว่าได้แปดสิบเอ็ดคะแนนอ่า แล้วก็ตอนนี้ได้กี่แบบละห้าแบบละนะครับ เอ่อถ้าสิบสามคู่สิบห้าบ้างล่ะคะแนนสอบแต่ละครั้งเป็นเท่าไหร่นะก็ได้สิบสามบวก ยี่สิบบวก สิบหกบวก สิบห้า บวกสิบเก้านะครับนี่คือคะแนนสอบห้าครั้ง ก็ได้ออกมาเป็นแปดสิบสามนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ได้ออกมากี่รูปแบบแล้ว หกรูปแบบนะครับต่อไปลองดูว่าถ้า x เป็น สิบสองบ้างนะครับอ่ะลองดู x เป็นสิบสองเกิดอะไรขึ้นนะครับ x เท่าสิบสอง ถ้าเราบอกว่า x เป็นสิบสองก็แทนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หกสิบหก น้อยกว่าเท่ากับสามคูณสิบสองบวก สอง วาย นะครับ ได้สามสิบหกบวก สอง วาย ตัวนี้หกหกเนาะก็ย้ายข้างไปลบกันได้สามสิบนะครับ แสดงว่าได้เท่าไหร่ y มีค่าเป็นไงครับ มากกว่าเท่ากับสิบห้านะครับซึ่ง ค่า y ของเราเนี่ยแม็กซ์สุดเท่าไหร่ครับ สิบห้านะครับ อ่ะแสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นกรณีสุดท้ายแล้ว ก็คือ x เป็นสิบสอง y เป็นสิบห้านะครับ ลองดูนะครับ x เป็น สิบสอง y เป็นสิบห้าเนาะ น้องลองเช็คดูว่าคะแนนรวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับคะแนนสอบแต่ละครั้งได้เป็น สิบสองอ่ะครั้งแรกได้สิบสองเนาะครั้งที่สองได้เป็น ยี่สิบนะครับครั้งที่สามได้เป็น สิบห้านะครับครั้งที่สี่ได้สิบห้าครั้งที่ห้าได้สิบแปดซึ่งรวมกันมาเป็นเท่าไหร่ครับ รวมได้แปดสิบนะครับ ทีนี้ทีนี้เขาสนใจคะแนนรวมใช่ปะน้องลองดูนะว่า แปดสิบเนี่ยมีหรือยังคะแนนรวมที่ได้แปดสิบมียัง มีแล้วนะครับแสดงว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ซ้ำนะครับ ก็สามารถตอบได้เลยว่ามีกี่รูปแบบครับ แปดสิบนับเป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้หกรูปแบบนะ เอาพี่ตัวนี้ไม่นับหรออ๋อมันซ้ำนะมันซ้ำกันนะก็ตอบเลยว่า หกรูปแบบนะครับหกแบบนั่นเองนะ ข้อนี้ก็ตอบไปว่า หกแบบนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ